วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ เจ็ดสิบ ปีเทศบาล ขอขอบคุณร้านตัดผม textures barber shop ตัดผมฟรีให้กับนักเรียนชายทุกคน
Korat Sport News.
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม และติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเกิดพลังและกำลังใจที่ดีต่อกันฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ แค่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปครับ